สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องใน1ยอห์นบทที่3ข้อ1ถึงข้อที่3นะครับผมให้หัวข้อนี้ว่าความรักอันใหญ่หลวงต่อเรานะครับพระคัมภีร์ได้กล่าวว่าจงดูเถิดพระบิดาทรงโปรดประทานความรักแก่เราทั้งหลายเพียงไรที่เราได้ชื่อว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเหตุที่โลกไม่รู้จักเราทั้งหลายก็เพราะเขาไม่รู้จักพระองค์ท่านที่รักทั้งหลายบัดนี้เราทั้งหลายเป็นบุตรของพระเจ้าและยังไม่ปรากฏต่อไปเบื้องหน้าว่าจะเป็นอย่างไรแต่เรารู้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จมานั้นเราทั้งหลายจะเป็นเหมือนพระองค์เพราะว่าเราเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นอยู่นั้นและทุกคนที่มีความหวังเช่นนี้ในพระองค์ก็ย่อมชำระตนให้บริสุทธิ์เหมือนอย่างที่พระองค์ทรงบริสุทธิ์จากพระคัมภีร์ตรงนี้เมื่อเราเข้าใจความรักอันใหญ่หลวงของพระเจ้าพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในพระคัมภีร์ฉบับ TNCV แปลไว้ยอดเยี่ยมมากว่าความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายนั้นใหญ่หลวงปานใดนะครับถึงแม้ว่าเราเองนั้นเชื่อพระเยซูคริสต์แต่หลายคนไม่เข้าใจครับว่าความรักของพระองค์นั้นมีมากมายเพียงไรพระองค์ได้ทำอะไรครับ3สิ่งเมื่อเราพูดถึงความรักของพระองค์ที่มีต่อเรา3สิ่งด้วยกันหนึ่งก็คือพระองค์ทรงทำให้เรามีสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้า เราเป็นใครครับพระคัมภีร์บันทึกว่าเราเป็นทาสแต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าให้เรามาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับโลกไม่ได้เป็นบุตรของพระเจ้าแต่เราคือบุตรของพระเจ้าเพราะเรารู้จักพระองค์ว่าพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนและตายไถ่บาปเรา ทุกคนที่ต้อนรับพระองค์ไม่ว่ารวยจนมีการศึกษาไม่มีจะเป็นคนที่คนอื่นบอกว่าน่ารักหรือไม่น่ารักอดีตจะเป็นยังไงเมื่อเขาเองรับพระเยซูคริสต์ก็เป็นสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าอันที่หนึ่งครับอันที่สองทำให้เรารู้จักพระบิดาเมื่อเป็นบุตรปั๊บจะรู้จักพระบิดาในพระคัมภีร์ในข้อหนึ่งตอนท้ายบอกว่าคนอื่นไม่รู้จักพระองค์แต่เรารู้จักพระองค์คำว่ารู้จักมาจากจีนอสโคจีนอสโคนั้นไม่ได้หมายถึงรู้จักแบบผิวเผินนะครับแต่เป็นการที่รู้จักอย่างแท้จริงในภาษาอังกฤษใช้ว่า to know absolutely ซึ่งหมายถึงว่ารู้แบบจริงๆจังๆนะครับแล้วแน่ใจและมองเห็นตัดสินใจและเข้าใจนั่นคือการที่เราเองนั้นรู้จักพระเจ้ารู้อย่างแท้จริงและตัดสินใจที่จะตามพระองค์แบบนั้นนั่นคือคำว่ารู้จักไม่ใช่แค่รู้เรื่องนะครับผมรู้เรื่องลิเวอร์พูลนะครับแต่ผมไม่ได้รู้จักจริงๆตามแบบที่พระคัมภีร์บอกผมไม่เคยไปเยือนแอนฟิลด์นะครับและไม่คิดจะไปด้วยนะครับเอาละครับอันที่3ครับก็คือทำให้เราเป็นเหมือนพระองค์ครับนอกจากให้เรามีสิทธิเป็นบุตรของพระองค์ทำให้เรารู้จักพระบิดาอันที่3คือเราเป็นเหมือนพระองค์ข้อ2ข้อ3ในตอนท้ายบอกว่าเพราะเราเห็นพระองค์อย่างที่พระองค์ทรงเป็นเราเองนั้นไม่รู้ว่าเบื้องหน้าเราเป็นยังไงแต่ความหวังเช่นนี้ทำให้เราเป็นยังไงครับชำระตนให้เหมือนพระองค์อย่างมากขึ้นการที่เราเองเหมือนพระองค์เพราะเราเห็นพระองค์รู้จักพระองค์พอยิ่งรู้จักพระองค์เราจะยิ่งปรารถนาดำเนินชีวิตเหมือนพระองค์ยิ่งขึ้นพระองค์มีความรักเรามีความรักพระองค์ทรงบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์นั่นคือความรักอันใหญ่หลวงที่เรามีต่อพระองค์ก็ขอหนุนใจเราทั้งหลายนะครับความอันใหญ่หลวงของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นทำให้เราเป็นบุตรทำให้รู้จักพระบิดาและทำให้เราเหมือนพระองค์ขอพระเจ้าให้เราเข้าใจความรักอันใหญ่หลวงพระองค์มากขึ้นและมากขึ้นพระเจ้าพรครับ